แม้ตัวตาย สายสัมพันธ์ไม่เคยตายตาม ผีเลี้ยงลูกคน นันทา หญิงสาวหน้าตาดีที่ต้องรับภาระเลี้ยงดูหลาน3 คน วันหนึ่ง ตำรวจบอกกับนันทาว่าชัย พ่อของเด็กๆ และยังเป็นพี่ชายของเธอได้เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ ในขณะเดียวกัน เฮียตงสงสัยว่าชัยได้ขโมยยาเสพติดของเขาไป จึงส่งลูกน้องไปจับนันทามาเค้นหาความจริง นันทาหนีเข้าไปในสุสานรถเก่า แต่ลูกน้องของเฮียตงหาเธอจนเจอ และฆ่าเธอทิ้ง ด้วยความเป็นห่วง เธอจึงยังกลับมาเลี้ยงดูเด็กๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอเสียชีวิต และด้วยความอาฆาต วิญญาณของเธอจึงออกตามแก้แค้นพวกที่ฆ่าเธออย่างไม่ลดละ
สัมภเวสีที่มีห่วงมีกังวล ก็จะไม่ไปผุดไปเกิด วนเวียนดูแลสิ่งอันเป็นที่รัก ดูถ้าเธอจะต้องการความช่วยเหลือจากโยมนะ
คืนนี้ เวลา 20:30 น.